ลูกไม่สนใจเรียนแต่ชอบเล่นเกมทำอย่างไรดีนะคะ อันแรกเลยค่ะก็คือว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาระดับโลกนะคะที่ ดับเบิลยู เอช โอ อ่ะบอกว่าโรคเด็กติดเกมอ่ะเป็นโรคอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความ entertain เนาะเด็กบางคนชอบเล่นเกม ผู้หญิงบางคนติดโซเชียล หลายคนตอนนี้ติด Netflix หรือติดซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยก็มี เพราะมนุษย์เราเกิดมาเพื่อ entertain แต่ว่าสิ่งที่อะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะไม่ work ใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องตามหาเป้าหมายให้กับลูกค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค่ะ ที่แบบว่านอกจากเกมแล้วอะมันมีเป้าหมายอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่ลูกเราอยากจะไป มีอย่างอื่นที่เขาอยากจะทำไหม ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสนั่นเองนะคะสองค่ะ พอเขาเปลี่ยนโฟกัสแล้วเขาเริ่มมีเป้าหมายแล้วนะคะ เขาก็จะไปทำตามโฟกัสทำตามเป้าหมายของเขา เพราะว่าไม่มีเด็กคนไหน ไม่มีใครคนไหนที่ไม่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ข้อที่สามค่ะ หากิจกรรมอื่นค่ะ มาทดแทนเกมนะคะ ที่แบบสนุกกว่าอาจจะเป็นหากีฬาที่ลูกชอบ หาดนตรีที่ลูกชอบ หรือว่าเข้าทีมเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ให้เขาแบบดึงความสนใจจากสิ่งที่เขาเคยทำแบบซ้ำๆอะค่ะ